มื้อนี้นนทิยากะสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไป ขอแนวทางกับคลิปนี้จะมีเลขสามตัวหางเดียวนะคะนะคะนนทิยาก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาซองนะคะ เลข ปูขาวนะคะงวดที่ผ่านมาปูขาวให้โชคนนทิยาสามตัวนะคะ เป็นคลิปนี้เด้อค่ะ นนทิยาลงคอนหวยออกสามมือนะคะ
ไปอัน
นะคะ
ของเงินเก่า ที่ได้คือนี้ครับ
เพิ่นให้นนทิยาเห็นเป็นสามเจ็ดหนึ่งนะคะ กับหกสามเจ็ดหนึ่งนี่อยู่ไหล่ปูนะคะ แล้วก็หกศูนย์นี่อยู่หัวเข่านะคะ เลขออกศูนย์หกบนออกเจ็ดหนึ่งล่างนะคะ แต่ว่าแม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นมาจากขอนแก่นเพิ่นล่วงไข่จับไข่ปิงปองนะคะ ได้สามเก้าสี่นะคะ ผลปรากฏว่าเลขออกเจ็ดหนึ่งล่าง เก้าศูนย์หกบนนะคะ นะคะก็ตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี ก็อยากให้นนทิยาพามาซองนะคะนะคะ ซองน้ำกันนะคะ เดี๋ยวนนทิยาสิพาไปซองเด้อค่ะ ให้ ปูขาวเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมานนทิยาหรือ เอฟ ซี ทางช่องเห็นโตที่จะใช่เด้อปูเด้อในงวดวันที่ สองพฤษภาคมสองห้า หกหกนี่นะคะ นะคะ จะเห็นโตใดสองตัวบนหรือสองตัวล่างหรือสามตัวก็แล้วแต่ปูจะเมตตาลูกหลานนะคะ นะคะ แต่นนทิยาจะพาไปซองนะคะ
ที่ยาประจำอยู่ครับ
ถามว่าซองตอน ตอนกลางวันนี่จะบ่ค่อยเห็นเด้อค่ะ เพราะว่า จะมีแสงแดดนะคะ จะบ่เห็นต้องมาตอนที่ ครึมๆจักน้อยหรือ เอ่อค่ำจักน้อยนะคะ หรือตอนเศร้าๆกับตอนบ่ทันมีแสงแดดนะคะ จะเห็นตัวเลขเดี๋ยวนนทิยาจะให้ เอฟ ซี ซองก่อนนะคะ เพื่อ เอฟ ซี เห็นนะคะ คนเฒ่าแต่ละคนกับบารมีบ่เท่ากันนะคะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายทอ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ นะคะ จะเป็นสะพานบุญไหซ่องไปซ่าๆนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปยาวๆนะคะ
แบตเตอรี่บ่พอ แบตหมด
เรียกว่าแบตเปิดขนาดเนาะ
เดี๋ยวให้ให้นนทิยาซองผู้เดียวนะครับ
นนทิยากับแบตบ่หลาย
เดี๋ยวสิเอาเครื่องของน้องอันมาถ่ายเดี๋ยวจะค่อยสิโอนมาเครื่องนี้นะครับ
ตรงนี้แขนแขนปูเด้อค่ะ ตั้งแต่นนทิยาอยู่กับปูมานี่บ่เคยเห็นเหล็กอยู่ข้างหลังปูจ้าเทียเด้อพี่น้องส่วนมากเห็นแต่อยู่ด้านหน้านะคะ
อืม
นะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้ตามอยากให้ซองนะคะเพิ่นจะได้ร่วมทำบุญปูกระเบื้องให้ปู่นะคะ ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ คิดว่าน่าจะปูกระเบื้องเสร็จนะคะ
เฟรมกล้องอาจจะเพี้ยนกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพวกนี้ก็เสียมาต่อกันนะครับเพราะว่าพวกนี้ใส่กล้องใส่กล้องของพวกนี้ถ่ายถ่ายแล้วแบบหมดนะครับไม่สามารถถ่ายทำต่อได้พวกนี้จะได้เอากล้องของน้องอันมาถ่ายต่อนะครับมาถ่ายต่อ เฟรมกล้องอาจจะเพี้ยนกันจักหน่อยอาจจะเห็นเองนะครับ
ด้านหลัง ด้านหลังปู่ อันนี้ด้านข้างนะคะ
มีเสียงจักจันรบกวนนิดหน่อยแล้วครับเด้อ
งวดที่เลขออกหนึ่งสี่หนึ่งก็คือพอสีนะคะพอสีเห็นเป็นคนแรกอยู่ใต้ข้างปูหนึ่งสี่หนึ่งเลขออกสี่หนึ่งหนึ่งนะคะนะคะ แล้วทัดมาลูกเอ่อพอสีก็มาเห็นเลข เจ็ดหนึ่งนะคะเลขออกสี่หนึ่งเจ็ดก็คือต่องวดนะคะหลังจากนั้นนนทิยาก็มาเห็นหาหานะคะเลขก็ออกหาหาล่างต่อมานนทิยาก็มาเห็นหาหาอีกเลขก็ออกสามหาหาสามตัวล่างนะคะ กับมีงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนนทิยาเห็นทั้งบนทั้งล่างเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งนะคะกับหกศูนย์ก็เลขออกศูนย์หกบนออก เอ่อเจ็ดหนึ่งล่างนะคะ นะคะงวดนี้ปู่จะเมตตาลูกหลานเปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาเห็นเด้อปู่เด้อ บ่ปิดบ่บังนะคะ สองโตก็ได้สามโตก็ดีแล้วแต่ปู่จะเมตตาลูกหลานนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องกะ ขอเพิงบารมีปู่นะคะ คนทั่วโลกหวังความหวังอยู่กับปู่นะคะ นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี เปิดหูเปิดตาให้ เอฟ ซี เห็นเด้อปู่ เดี๋ยวจะซ่อง
คันเฮาบุญมีคันเฮามีบุญกันเพิ่นสิให้ก็เฮาก็เห็นเองนะครับเบิ่งอยู่ไกลๆก็เห็นนะครับ ครับที่มันเป็นครั้งหนึ่งนะครับ
งวดที่ผ่านมานี่นนทิยาก็เห็นอยู่เข้าปูตรงนี้นะคะ เป็นหกศูนย์ตอนนี้ก็บ่มีแล้วนะคะ
เป็นฝังครับเพราะว่านนทิยาเป็นเป็นผู้มา
ลุงเฮงว่า บ่เห็นเลขจะให้นนทิยาจับปิงปองให้นะคะเป็น
ในบัตร
จับไข่จับไข่
ไข่เด้อค่ะจับไข่ให้
ยังโชคนะครับ
ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้มาขอ
เพราะว่านนทิยาเป็นลูกหลานเป็นเป็นผู้ มาคอยดูแลทำความสะอาด เก็บ ทำความสะอาดเอา
ปูเอ่อนนทิยาพา
ดอกไม้มาไหว้
เอฟ ซี ซองแล้วแต่ว่า นนทิยาบ่เห็นเลขนะคะ ปู บ่เห็นเห็นตั้งแต่โตเก้าโตที่ออกไปแล้วนะคะนนทิยาบ่มั่นใจ เอ่อ ลุงเฮงก็เลยอยากให้นนทิยาขอปูขอขอจับไข่นะคะขอจับไข่ว่า งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกนี่นะคะจะเป็นโตใดปูกะให้ออกมาตามนนทิยาจับไข่เด้อค่ะปูนะคะ จะขอจับ แค่ สามสามลูกนะคะปู จะเป็น โตใดก็แล้วแต่ปูจะเมตตานะคะ งานนักกล่องมาเพื่อนเด้อ ตัวใดจะออกปูกับสุกใส่เด้อค่ะ ที่หนึ่งเป็นเลขศูนย์นะคะ
เลขศูนย์นะครับ
เลขศูนย์ค่ะ
ตัวแรกเป็นเลขศูนย์
นะคะเลขศูนย์นะคะ
ครับเป็นเลขศูนย์นะครับเออ
ตัวที่สองเป็นเลขเจ็ดนะคะ
เป็นเลขเจ็ดนะครับ
นะคะ
ตัวที่สองเป็นเลขเจ็ด
ตัวที่สาม เอา
เป็นเลขเลขสี่กันนะเลขไหน
เลขสี่
เลขสี่ค่ะ
เลขสี่นะครับ
หนึ่งเลขเจ็ดเลขสี่นะคะ
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
สรุปว่าจับ ปิงปองอยู่ ที่ปูขาว เพิ่นให้ นนทิยาเลขสามตัวคือศูนย์เจ็ดสี่นะคะ
ครับศูนย์เจ็ดสี่นะครับเด้อ
เลขเจ็ด
เดี๋ยวมาเลี้ยงบ่
จ้า อ่ะ เดี๋ยวละ
มาเรียงไว้ให้พี่น้องแคปเอาเด้อครับเด้อ
ศูนย์ เจ็ด สี่
นะคะสรุปว่า
เป็นแบบนี้นะครับ
ปูเพิ่นไห้นนทิยาศูนย์เจ็ดสี่นะคะเดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษสรุปตัวเลขให้อีกครั้งนะคะ แต่ว่าละเวลาซื้อนี่จะตัดจังไดลุง
จะตัดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่กับเจ็ดสี่บอกค่ะ
เจ็ดสี่
นะคะ เดี๋ยวจะเขียนสรุปใส่กระดาษให้นะคะเพราะว่านนทิยาบ่เห็นเลขจริงๆนะคะ แสดงว่าปู่เพิ่นกะยังบ้านไห้นะคะบ่ได้เปิดหูเปิดตาให้ยังบ้านเห็นว่าเลขอยู่องค์ปู่เป็นตัวใดก็เลยขอจับไข่นะคะ แต่สรุปว่าเลข ขอจับไข่เนี่ยเป็นศูนย์เจ็ดสี่สามตัวหางเดียวนะคะขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะปู่ อาจจะเป็นสามตัวนาหรือสามตัวท้ายนะคะ ของเลขล่างหรือจะเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งกับบ่มีผู้ใดรู้นะคะทุกคลิปพ่อทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะเขียนใส่กระดาษให้นะคะ ตัดมันบ่ลูก ให้เพิ่นตัดเอา
บ่ตัดนะครับ
อ่ะ นนทิยาจะบ่ตัดให้นะคะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตัดเอาเองนะคะนะคะอาจจะเป็นสามตัวนาหรือสามตัวท้ายรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะคะทุกคลิปพ่อทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ นะคะขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่ร่วมทำบุญสร้าง ปูกระเบื้องให้ปูนะคะที่โอนน้ำใจโอนปัจจัยมาร่วมสร้างปูกระเบื้องหรือเทคอนกรีตหรือสร้างศาลาการประเรียนวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ นนทิยาก็ขอโมทนาบุญบุญกุศลผลบุญที่ เอฟ ซี ร่วมสร้างก็ให้ได้หลายก็เก้าให้ได้คนละแสนคนละล้านนะคะขอให้ถูกเลขสามตัวนะคะที่ทำบุญกับปูขาวนะคะทุกบาททุกสตางค์กะสร้างจริงๆนะคะนะคะนนทิยาขอจบ แนวทางของปูขาวให้นนทิยา จับไข่เลขสามตัวศูนย์เจ็ดสี่ไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ
นี่บอกคนว่าจะปูกระเบื้องนี่น้ำบอก
แม่นปูรอบมันเลยค่ะเพราะว่ามันมันเจ็บ
โอ้ปูรอบมันโอ้มันบ่เรียบเนาะ
มันบ่เรียบเวลายางมันจะเจ็บ
บ่เรียบ
เพราะว่าถอดรองเท้ายาง ก็เลยจะปูกระเบื้องเพิ่นเพิ่นปูยาเพิ่นปูยาไว้เพราะว่าเพิ่นต้องการปูกระเบื้องไหมคะ
ขึ้น ต้องการปูกระเบื้องเพิ่นก็เลยปูไว้แบบนี้
ค่ะก็ ก็จะคิดว่าก็จะได้หลายกล้องอยู่
นะ ที่ต้องการ เอาไป
ก็ได้เมื่อเช้านี่ก็ได้เก้าพันกว่าที่ว่ามาทำพิธีหมอบ
เรียงเบิ่งนะครับ ศูนย์เจ็ดสี่นะครับ